เครือข่ายวิทยาลัยพยาบาลและวิทยาลัยการสาธารณสุขภาคใต้ ตั้งอยู่เขตสุขภาพที่ 11 และเขตบริการสุขภาพที่ 12 โดยมีนายสุทัศน์เหมธานนท์ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชเป็นประธานเครือข่าย ประกอบด้วยวิทยาลัยพยาบาลจำนวน 5 แห่ง และวิทยาลัยการสาธารณสุขจำนวน 2 แห่งได้แก่ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราช วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานี วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลา วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีตรัง วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลา วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลา เครือข่ายวิทยาลัยพยาบาลและวิทยาลัยการสาธารณสุขภาคใต้ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ของสถาบันพระบรมราชชนก เป็นสถาบันการศึกษาที่มุ่งสร้างผู้นำและนวัตกรรมสุขภาพสู่ชุมชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน ขับเคลื่อนโดย 4 ประเด็นยุทธศาสตร์ 10 เป้าประสงค์และ 20 กลยุทธ์ สรุปผลงานโดยภาพรวมดังนี้ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 1 การผลิตกำลังคนด้านสุขภาพที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล สอดคล้องกับความต้องการของระบบสุขภาพ ชุมชน สังคม เครือข่ายวิทยาลัยพยาบาล และวิทยาลัยการสาธารณสุขภาคใต้ มีหลักสูตรการศึกษาทุกหลักสูตรที่ผ่านการประเมินประกันคุณภาพการศึกษาตามเกณฑ์ AUNQA เวอร์ชัน4 ระดับคะแนน 3.00 ขึ้นไป โดยในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราช ได้รับการประเมินระดับประกันคุณภาพการศึกษาตามเกณฑ์มาตรฐาน AUNQA เวอร์ชัน4 ในระดับคะแนน 4.00 มีสถาบันการศึกษาที่เป็นเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตรการศึกษา โดยวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีตรัง มีเครือข่ายภายในประเทศจำนวน 4 หน่วยงาน และเครือข่ายต่างประเทศจำนวน 3 หน่วยงาน การพัฒนานักศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานในศตวรรษที่ 21 ผลการสอบภาษาอังกฤษระดับ Advanced ที่ผ่านมาคิดเป็นร้อยละ 1.09 และนักศึกษาที่มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ตามการรับรู้ของตนเองในระดับดีขึ้นไป โดยภาพรวมทุกชั้นปีมากกว่าร้อยละ 85 การพัฒนาศักยภาพอาจารย์ให้มีสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีอาจารย์ที่ผ่านการประเมินสมรรถนะอาจารย์ ด้านการเรียนการสอน PSF ในระดับ 2 จำนวน 1 คน และเริ่มดำเนินการในการยื่นขอการประเมินอีกจำนวน 11 คน ปัจจุบันมีอาจารย์ที่ดำรงตำแหน่งทางวิชาการระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์จำนวนทั้งสิ้น 20 คน ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 2 การสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรม ด้านสุขภาพ เพื่อพัฒนาสุขภาวะของชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน เครือข่ายวิทยาลัยพยาบาล และวิทยาลัยการสาธารณสุขภาคใต้ มีผลงานวิจัยและผลงานวิชาการตีพิมพ์ในระดับชาติ โดยถูกอ้างอิงในฐานข้อมูลจำนวน 55 เรื่อง และผลงานที่ตีพิมพ์ในระดับนานาชาติมีจำนวน 7 เรื่อง นวัตกรรมที่ได้รับรางวัลระดับชาติจำนวน 13 รางวัล และระดับนานาชาติจำนวน 1 รางวัล ได้รับทุนวิจัยภายนอกรวมจำนวน 7,137,728 บาท จำนวนเงินทุนวิจัยภายนอกที่เกิดจากเครือข่ายความร่วมมือจำนวน 3,699,295 บาท 50 สตางค์ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 3 การบริการวิชาการแก่สังคมเพื่อตอบสนองระบบสุขภาพ โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน บุคลากรของเครือข่ายวิทยาลัยพยาบาลและวิทยาลัยการสาธารณสุขภาคใต้ มีความเชี่ยวชาญในการบริการวิชาการ โดยเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานภายนอกทั้งระดับชาติและนานาชาติ โดยได้รับเชิญเป็นวิทยากร กรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิ จำนวนของเงินรายได้จากการบริการวิชาการจำนวน 35,893,664 บาท จำนวนหน่วยงานที่เป็นเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านสุขภาพในประเทศจำนวน 20 หน่วยงาน ต่างประเทศจำนวน 4 หน่วยงาน ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 4 การบริหารจัดการสู่องค์กรสมรรถนะสูงภายใต้หลักธรรมาภิบาล การพัฒนาองค์กรตามแนวทางการบริหารจัดการภายใต้องค์กรคุณธรรม โดยการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสภาครัฐ หรือ ITA มีค่าคะแนนประเมิน OIT เฉลี่ยในภาพรวม 35.80 คะแนน ระดับความสำเร็จของการพัฒนาองค์กรคุณธรรมต้นแบบ โดยวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีตรัง ได้รับการคัดเลือกเพื่อแข่งขัน องค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น และเป็นแหล่งการเรียนรู้และถ่ายทอดสู่องค์กรอื่น นอกจากนี้ เครือข่ายวิทยาลัยพยาบาลและการสาธารณสุขภาคใต้ทุกแห่งได้รับรางวัลสำนักงานสีเขียว Green Office ผลงานเด่น วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานี ได้รับรางวัลการจัดการเรียนการสอนร่วมกับสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินี การประเมินสุขภาวะให้แก่ประชาชนภายใต้ Community Based Learning ทักษะการคิดเชิงออกแบบที่บูรณาการกับกระบวนการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงของผู้เรียนในการเรียนการสอน โดยการ ประดิษฐ์นวัตกรรมบัตรคิววงล้อต่อสู้เบาหวาน สุราษฎร์ธานี วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลา การบูรณาการการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ครอบครัวเป็นฐานในการบริการวิชาการ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลา การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ IPE การจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉินระดับสูง เป็นหน่วยบริการฉุกเฉินทางการแพทย์ระดับสูงแห่งแรกและแห่งเดียวของสถาบันพระบรมราชชนก ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อบูรณาการการจัดการเรียนการสอนเสมือนจริงให้แก่นักศึกษาหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาฉุกเฉินการแพทย์ และนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน ด้านบริหาร วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลา ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2567 ระดับดีเด่นจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง ได้รับรางวัลการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัยตามแนวทางของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อพัฒนาความปลอดภัยให้กับนักศึกษาและบุคลากร โดยวิทยาลัยได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ผลการประเมินประจำปี 2567 ได้รับรางวัลระดับดีเด่นต่อเนื่องกันเป็นปีที่ 9 ด้านวิจัย วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลา ผลงานวิจัยได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ในฐานข้อมูลสกอปัสจำนวน 3 เรื่อง วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชจำนวน 2 เรื่อง วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานีจำนวน 1 เรื่อง วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลาจำนวน 2 เรื่อง วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีตรัง ผลงานวิจัยที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติจำนวน 1 เรื่อง ผลงานนวัตกรรม วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราช การจดสิทธิบัตรผ้าขวางเตียงส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลา การพัฒนานวัตกรรมหุ่นฝึกการใส่สายยางทางปากในทารก วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลา หุ่นจำลองเด็กทารกจากยางธรรมชาติ พร้อมระบบประเมินผลอัจฉริยะสำหรับการฝึกทำ CPR และวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีตรัง ผลงานนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลระดับชาติจำนวน 6 รางวัล ภารกิจเด่น วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราช จัดตั้งคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์ ขึ้นทะเบียนเป็นคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่น วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานี โครงการจัดตั้งคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์คลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่น วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีตรัง มีเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านสุขภาพ ทั้งในประเทศและต่างประเทศจำนวน 10 หน่วยงาน ผลงานที่ได้รับรางวัล การจัดการความรู้พันธกิจด้านการผลิตและพัฒนาบัณฑิต ชื่อผลงาน รางวัลชนะเลิศ ผลงานการจัดการความรู้ระดับคณะพยาบาลศาสตร์ พันธกิจด้านการผลิตและพัฒนาบัณฑิต วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีตรัง การพัฒนาบัณฑิตแบบ Transformative Learning ในโครงการจัดการความรู้สู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ 2567 การจัดการความรู้พันธกิจด้านบริการวิชาการ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราช ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลงานการจัดการความรู้ระดับคณะพยาบาลศาสตร์ พันธกิจด้านการบริการวิชาการ การจัดการหลักสูตรฝึกอบรมที่ได้มาตรฐานและตอบสนองความต้องการของลูกค้า และพัฒนาบริการสุขภาพปฐมภูมิ ของหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาเวชปฏิบัติทั่วไป การรักษาเบื้องต้น การจัดการความรู้ด้านพันธกิจวิจัยและนวัตกรรม วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลา รางวัลชมเชย ประเด็นการเขียนโครงร่างวิจัยเพื่อขอทุนภายนอก วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราช ได้รับรางวัลขอบหน้าใหม่ไฟแรง การจัดการความรู้พันธกิจด้านพัฒนาองค์กร วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีตรัง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ในการแข่งขัน แก้ไขสถานการณ์ทางการพยาบาลรูปแบบผู้ป่วยจำลองเสมือนจริงครั้งที่ 1 วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง ชื่อผลงาน สบชโมเดล โครงการสร้างเสริมสุขภาวะชุมชนด้วยสบชโมเดล 2022 1 วิทยาลัย 1 ชุมชน เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว บูรณาการกับการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการ และการทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราช ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การดำเนินงานโครงการสบชโมเดล ที่บูรณาการกับทุกพันธกิจ รางวัล Best of the Best การดำเนินงานทุกพันธกิจโครงการสบชโมเดล รางวัลชนะเลิศการนำเสนอผลงานวิชาการแบบปากเปล่าประเภทผลงานวิจัย และรางวัลชนะเลิศการนำเสนอผลงานวิชาการแบบปากเปล่าประเภทงานนวัตกรรม วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง ผลงานโครงการชมรม To be Number One ประจำปี 2567 ชมรม To be Number One ของวิทยาลัยอยู่ในกลุ่มต้นแบบระดับทองปีที่ 2 ประเภทสถานศึกษา ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาประจำปี 2567 และได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณชั้นสามัญในการเป็นสถาบันที่ให้ความร่วมมือการจัดหาผู้บริจาคโลหิตเป็นหมู่คณะ เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างสม่ำเสมอ รวมเป็นปริมาณโลหิตที่บริจาคเกินกว่า 1,139 หน่วย ส่งผลให้วิทยาลัยเป็นหน่วยงานที่มีการบริจาคโลหิตสูงสุด และได้รับรางวัลหน่วยงานที่สนับสนุนการบริจาคโลหิตสูงสุดของจังหวัดตรังติดต่อกันเป็นเวลา 6 ปีจนถึงปัจจุบัน ผลงานนักศึกษาที่ได้รับรางวัล วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลา ได้รับรางวัล The Best Presentation Award นวัตกรรมหุ่นฝึกทักษะการเจาะเลือดส้นเท้าในทารก นอกจากนี้ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลายังได้รับรางวัลต่างๆ จากการประชุมวิชาการระดับชาติ นานาชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 เช่น การศึกษาทัศนคติต่อการทำงานร่วมกัน ของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศในนักศึกษาพยาบาล ได้รับรางวัลชนะเลิศ คุณลักษณะการเรียนรู้ตลอดชีวิตของนักศึกษาพยาบาล วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบด้านสุขภาพของพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์มือถือของนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลา ได้รับรางวัลชมเชย เครือข่ายวิทยาลัยพยาบาล และวิทยาลัยการสาธารณสุขภาคใต้ มุ่งพัฒนาผลงานทุกพันธกิจ เพื่อยกระดับวิทยาลัยให้ก้าวไปสู่วิสัยทัศน์ที่ว่า พัฒนาองค์กรให้เป็นสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำเพื่อสร้างกำลังคนคุณภาพ ด้านสุขภาพให้ประเทศ สร้างชุมชนให้อุดมปัญญาทางสุขภาวะที่ยั่งยืน